สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการหารเศษส่วนกันบ้างนะคะ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนาะเราเรียนเรื่องการบวกการลบ แล้วก็การคูณเศษส่วนและจำนวนคละไปแล้ว เหลือเรื่องสุดท้ายก็คือการหารเศษส่วนนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าวิธีในการหารเศษส่วนนะคะ เราจะหาผลลัพธ์ได้ยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆเตรียมหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาไว้เลยนะคะ วันนี้จะมีตัวอย่างเนาะแล้วก็ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดทำความเข้าใจพร้อมกันไปด้วยนะคะเราไปเริ่มกันเลยนะ เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ ครูมี แบบฝึกหัดนะคะ มีเกมคณิตให้นักเรียนมาฝึกคิดทบทวนกันในเรื่องของการบวกเศษส่วนนั่นเองให้นักเรียนหาผลบวกของเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ ใช้เวลา 30 วินาทีเนาะเพราะ รูปนะคะในรูปการบวกเศษส่วนเป็นตัวส่วนที่เท่ากันหมดเลยเราไปเริ่มกันเลยนะคะ 30 วินาทีครูเริ่มจับเวลาแล้วนะ เหลืออีก 20 วินาทีสุดท้าย หลายๆคนน่าจะคิดได้แล้วเนาะ10 วินาทีสุดท้ายค่ะเด็กๆ หมดเวลาค่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ รูปที่ 1 เนาะ คำตอบก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเองนะคะ เพราะว่า ตัวตั้งของเรานะคะ เขียนแทนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน6นะคะ รูปที่2ก็เป็นเศษ1ส่วน6รวมกันก็เป็นเศษ4ส่วน6ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเอง ข้อที่2ตอบเศษ8ส่วน9นะคะ รูปสุดท้ายตอบ1นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นการฝึกทบทวนเรื่องของการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องของการหารเศษส่วนและจำนวนคละกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเนาะที่เป็นรูปเด็กผู้หญิงนะคะ หนังสือเรียนเล่มแบบฝึกหัดของเรา เปิดในหน้าที่ 52 นะคะ 52 ถึง 53 จะเป็นแบบฝึกหัดที่ครูได้เคยมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ อยู่เป็นข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 เนาะซึ่งครูยกตัวอย่างไปแล้ว 2 ข้อนะคะ ก็คือข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นั่นเองเหลืออีก 4 ข้อเรามาเฉลยพร้อมกันเลย เป็นการเรื่องของการคูณเศษส่วนข้อที่ 3 นะคะ 2 เศษ8ส่วน 11 คูณกับ 1เศษ3ส่วน10คูณกันยกโจทย์มาเขียนเลยนะ เศษ3ส่วน10เท่ากับ วิธีการเราจะ ทำ จำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ11คูณ2เป็น22 22บวกอีก8เป็น30นะคะส่วนด้วย11คูณอยู่กับ1เศษ3ส่วน10ทำให้เป็นเศษเกินเอา10คูณ1ใช่ไหมคะ10คูณ1เป็น10บวกตัวเศษอีก3เป็น13เศษ13ส่วน10โอเคเราทำให้เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะคะจับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยก็คือ30คูณ13 30คูณ13ส่วนด้วย11คูณ10นะคะ11คูณกับ10เสร็จแล้วหาผลคูณนะคะของเศษและส่วนเนาะ30คูณ13ก็ได้เป็น390 390ส่วนด้วย110เราจะทำให้เป็นจำนวนคละเนาะเพราะตอนนี้อยู่ในรูปของเศษเกินตัด0ไปก่อนนะคะ0ตัด0เหลือ39เศษ39ส่วน11เอา11ขึ้นไปหารนะคะ11หาร39ได้เป็น3เนาะ11 3 33นะคะเหลือเศษอีก6ก็กลายเป็น เศษ6ส่วน11โอเคเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเด็กๆก็ตอบได้เลยตอบ3เศษ6ส่วน11นั่นเอง มาดูข้อที่4กันบ้าง2เศษ1ส่วน12นะคะคูณอยู่กับ1เศษ3ส่วน5บรรทัดแรกเลยเราก็ต้อง เขียนจำนวนคละนะคะให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน เท่ากับ12 2เศษ1ส่วน12ตรงนี้เราทำให้เป็นเศษเกินเนาะ12คูณ2เป็น24 24บวกอีก1เป็น25นะคะ25ส่วนด้วย12คูณอยู่กับ1เศษ3ส่วน5นะจับ5ไปคูณ1 5 1 5บวกอีก3เป็น8นะคะเศษ8ส่วน5นั่นเอง เสร็จแล้วทำให้เป็นเศษเกินแล้วบรรทัดต่อมา จับตัวเศษคูณเศษตัวส่วนคูณส่วนนะคะ25คูณ8ส่วนด้วย12คูณ5 ได้เท่ากับ หาผลคูณของเศษและส่วนนะคะ25คูณ8เนาะ8 5 40ใส่0ทด4 8 2 16ทดไว้อีก4เป็น20เป็นเศษ200ส่วน60 0ตัด0ได้เลย ก็เหลือเศษ20ส่วน6เอา6ขึ้นไปหารนะคะ ถ้ามี0เราตัด0ได้เลยนะตัวเลขที่เราเวลาเราทำให้เป็นจำนวนคละมันจะได้น้อยลงนะคะ6ขึ้นไปหาร20ก็ได้เท่ากับ6 38นะคะ6 38เหลือเศษอีกเศษ2ส่วน6เศษ2ส่วน6ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยการเอา2มาหารเนาะ2 1 2 2 3 6นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นจำนวนคละก็เท่ากับ3เศษ1ส่วน3โอเค2ข้อผ่านไปแล้วเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยนะคะผิดอะไรยังไงตรงไหนเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันเนาะตอนเรียน Google Meet หรือนักเรียนจะถามมาใน LINE Group ได้เลยนะคะยินดีเลย เราไปดูข้อที่5กับข้อที่6กันบ้าง มาดูข้อที่5กับข้อที่6กันบ้างนะคะเอาข้อที่5ก่อนนะข้อที่5 1เศษ7ส่วน8คูณอยู่กับ2นะคะเศษ1ส่วน3อันดับแรกเลยเราทำ จำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ1เศษ7ส่วน8 8คูณ1เป็น8บวกอีก7เป็น15นะคะเป็นเศษ15ส่วนด้วย8คูณอยู่กับ2เศษ1ส่วน3เนาะ3คูณ2 3คูณ2เป็น6นะคะบวกอีก1เป็นเศษ7ส่วน3โอเคตรงนี้นะคะถ้านักเรียนสังเกตตัวเลขถ้าตัดได้นักเรียนสามารถตัดได้เลยนะยกตัวอย่างเช่น3เนาะกับ15นะคะ3 1 3 3 5 15ตัวเลขเราจะได้น้อยลง นะคะโอเคก็เหลือ5คูณอยู่กับ7นะเหลือ5คูณอยู่กับ7ส่วนด้วย8คูณ1ส่วนด้วย8คูณ1ได้เท่ากับ เศษ35ส่วนด้วย8ทีนี้เป็นเศษเกินเราทำให้เป็นจำนวนคละนะคะโดยการเอา ส่วนขึ้นไปหารตัวเศษเนาะ8 4นะคะ8 4 32 32เหลือเศษอีก3ก็กลายเป็นเศษ3ส่วน8เป็นคำตอบนะคะใครผิดนะคะแก้ไขให้ถูกต้อง นะถ้าใช้ปากกานักเรียนไม่ต้องใช้ลิควิดลบนะคะให้ใช้ปากกาแดงนะคะเขียนคำตอบที่ถูกต้อง เนาะลงไปได้เลยตรงพื้นที่ว่างนะคะ ต่อไปข้อที่6 1เศษ2ส่วน7นะคะคูณอยู่กับ2เศษ5ส่วน8บรรทัดแรกก็เหมือนเดิมเราทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนเลยนะคะ เท่ากับ1เศษ2ส่วน7นะคะทำให้อยู่ในรูปของ เศษเกินเราเอา7คูณ1เดี๋ยวนะ7คูณ1เป็น7นะคะบวกอีก2เป็น9ก็ได้เป็นเศษ9ส่วน7คูณอยู่กับ2เศษ5ส่วน8นะคะเรา8คูณ2เนาะ8 2 16 16บวกอีก5เป็นเศษ21ส่วน8นะคะ ทีนี้เราสามารถหาตัวเลขมา เราสามารถตัดทอนได้เลยจากตรงนี้นะคะก็คือเอา7ขึ้นไปตัด21นั่นเองเนาะ7 1 7นะคะ7 3 21ต่อไป9กับ8ตรงนี้ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้เนาะก็เหลือ9คูณ3 9คูณ3ส่วนด้วย1คูณ8ได้เท่ากับเศษ27นะคะ9คูณ3เป็น27ส่วน8ทีนี้เราทำให้เป็นจำนวนคละนะคะอยู่ในรูปของจำนวนคละ เนาะ8 3 24เหลือเศษอีก3ก็กลายเป็น3เศษ3ส่วน8เป็นคำตอบของข้อที่6เป็นยังไงบ้างนักเรียนทำได้ไหมนะคะ การบ้าน4ข้อเนาะตั้งแต่ข้อที่3 4 5 6ครูฝากนะแก้ไขนะคะทำความเข้าใจด้วยเนาะในเรื่องของการคูณเศษส่วนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปขึ้นเรื่องของการหารเศษส่วนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของการหารเศษส่วนและจำนวนคละกันบ้างนะคะเขาให้นักเรียนพิจารณา เนาะจากโจทย์ที่ให้มานะคะตัวอย่างแรกเศษ1ส่วน5คูณ จำนวนใดนะคะในช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนสามารถเติมจำนวนไหนลงไปได้ถึงจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ1นะคะคำตอบก็คือ5นั่นเองเห็นไหมคะตรงนี้เป็นคำตอบเนาะในไฮไลท์สีเหลืองนะคะเมื่อเศษ1ส่วน5คูณ5จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ1ซึ่งเขาเรียก5ตรงนี้ว่าเป็นส่วนกลับของเศษ1ส่วน5นั่นเอง นะต่อไปเศษ3ส่วน4คูณอยู่กับเศษ4ส่วน3นะคะจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ1เนาะเพราะว่า3คูณ4เป็น12ใช่ไหมคะ12ส่วนด้วย12ก็เท่ากับ1 ซึ่งเศษ4ส่วน3ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นส่วนกลับของเศษ3ส่วน4นั่นเอง ต่อไป6คูณอยู่กับเศษ1ส่วน6นะคะ6อยู่กับคูณอยู่กับเศษ1ส่วน6จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ1เขาเรียกเศษ1ส่วน6ตรงนี้ว่าเป็นส่วนกลับของ6นั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนกลับนะคะของเศษส่วนก็คือเศษส่วนที่มันคูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ1นั่นเองเนาะเราแค่ สลับตัวเศษเนาะกลับตัวเศษเป็นตัวส่วนแค่นั้นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นเศษ1ส่วน5ตรงนี้ เนาะส่วนกลับของเขาก็คือ5หรือ หาส่วนกลับนะส่วนกลับก็คือเศษ5ส่วน1นั่นเอง นะคะเศษ5ส่วน1หรือเท่ากับ5นะคะจำนวนนับมีส่วนเป็น1เนาะเศษ3ส่วน4ก็เหมือนกัน ส่วนกลับของเขานะคะก็คือกลับจากเศษนะคะตัวเศษเป็นตัวส่วนตัวส่วนมาเป็นตัวเศษนะคะเศษ3ส่วน4ส่วนกลับก็คือเศษ4ส่วน3ต่อไป6นะคะคูณอยู่กับส่วนกลับของ6ก็คือเศษ1ส่วน6นั่นเองนะเพราะว่าจำนวนนับจะมีตัวส่วนเท่ากับ1นะคะส่วนกลับของเขาก็จะ ได้เท่ากับเศษ1ส่วน6โอเคนี้เป็นการหาส่วนกลับนะคะซึ่งเราจะใช้ในการเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยเนาะเพราะว่าเวลาเราหารเศษส่วนนะคะหลักการก็คือเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะคะ เราไปดูการหารเศษส่วนกันเลย ตัวอย่างในสไลด์นี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนหาผลหารของ2หารอยู่กับเศษ1ส่วน2และเศษ2ส่วน3นะคะหารอยู่กับ2เขาบอกว่าหาคำตอบได้โดยการนำส่วนกลับของตัวหารคูณกับตัวตั้งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะวิธีทำตัวอย่างแรกนะคะ2หารอยู่กับเศษ1ส่วน2นะคะหลักการก็เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนเนาะเครื่องหมายหารตรงนี้นะคะเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ นะคะต่อไป ตัวคูณนะคะตัวหารโทษทีตัวหารเราก็จะเปลี่ยนมาเป็น ส่วนกลับนะคะซึ่งส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ก็คือ2นั่นเองก็กลายเป็น2คูณ2ได้ผลลัพธ์เท่ากับ4ต่อไปเศษ2ส่วน3นะคะหารอยู่กับ2 ได้เท่ากับ ตัวตั้งยังคงเดิมเห็นไหมคะเศษ2ส่วน3ยังคงเดิมนะ เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะคะต่อไป2ตัวหารตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วเราก็ เปลี่ยนตัวหารเป็นส่วนกลับนะคะก็คือส่วนกลับของจำนวนเต็มเนาะจำนวนนับเศษ2ส่วน1ก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเอง เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วน เนาะเท่ากับนะคะเราก็ใช้วิธีการคูณเลยจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ2คูณ1เป็น2 3คูณ2เป็น6ได้เป็นเศษ2ส่วน6เวลาตอบเหมือนเดิมนะคะต้องตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็เอา2มาตัดทอนเนาะ2 1 2นะคะ2 3 6ได้เป็นคำตอบนะคะเศษ1ส่วน3นั่นเอง โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันบ้าง จะไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะเรามาดูสรุปนะคะในการหาผลหารนะของเศษส่วนนะคะเวลาเราหารเศษส่วนเนาะง่ายๆหลักการง่ายๆเลยก็คือเราจะหาผลหารโดยการเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณตัวตั้งยังคงเดิมนะคะเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณตัวหารนะคะเราจะหาส่วนกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองโอเคอันนี้เป็นสรุปต่อไปเราไปดูการหาผลหารของจำนวนคละกันบ้าง ดูในเรื่องของการหารจำนวนคละกันบ้างดูจากตัวอย่างพิจารณาจากตัวอย่างนะคะ7เศษ1ส่วน2หาร1เศษ1ส่วน2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมครูให้นักเรียน สมมุติเนาะว่าไอ้วงกลมแต่ละวงตรงนี้เหมือนกับเค้กนะคะเค้กเนาะที่ระบายสีเต็มวง นะคะก็เหมือนกับเค้กทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7ก้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เค้กที่แบ่งครึ่งหนึ่งก็คือเขียนแทนในรูปของเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองเพราะฉะนั้นเรามีเค้กอยู่ทั้งหมด7เศษ1ส่วน2ก้อนนะคะสมมุติแบบนี้ ต่อไป เราต้องการแบ่งให้เพื่อนการหารก็คือเหมือนกับเป็นการแบ่งให้เท่าๆกันนะคะการแบ่งกลุ่ม นะคะจัดกลุ่มแบ่งต่างๆนะคะแบ่งให้เท่าๆกันก็คือความหมายของการหารเนาะก็เหมือนเราจะแบ่งเค้กที่เรามีตรงเนี้ย7เศษ1ส่วน2ก้อนตรงเนี้ยนะคะ แบ่งให้ได้เท่าๆกัน แบ่งเป็น1เศษ1ส่วน2ก้อนก็คือ1ก้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะเขียนแทนในรูปของเศษส่วนเห็นไหมคะ ก็คือ1เศษ1ส่วน2นั่นเอง จะแบ่งให้เท่าๆกันเป็น1ก้อนกับอีกเศษ1ส่วน2เราจะแบ่งให้เพื่อนได้กี่คน เราก็หารออกมาใช่ไหมคะ สรุปผลหารเขาบอกว่าหารได้5นะคะเท่าๆกัน 1 เศษ1ส่วน2ได้เท่าๆกันจะแบ่งให้เพื่อนได้5คน แสดงว่าเค้กเราจะแบ่งให้เพื่อนของเรา5คนจะได้เท่าๆกันหมดเลยก็คือ1เศษ1ส่วน2ก้อนนั่นเองทีนี้เราไปดูวิธีการคำนวณของเขากันบ้าง ว่าเวลาเราหารจำนวนคละแบบนี้นะคะเราจะหาผลหารออกมาได้ยังไงเราไปดูในสไลด์ถัดไปกันเลย ตัวอย่างนะคะจากสไลด์ที่ผ่านมาเนาะวิธีการคำนวณเวลาเราหา ผลหารนะคะที่เป็นจำนวนคละหารอยู่กับจำนวนคละเราก็จะใช้วิธีการ เปลี่ยนจำนวนคละนะคะ เปลี่ยนจำนวนคละมาเขียนในรูปของเศษเกินนั่นเองอันดับแรกเลยเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะเมื่อเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินแล้วเราก็ใช้หลักการหารเศษส่วนได้เลยหลักการหารเศษส่วนจำได้ไหมเราทำยังไงตัวตั้งของเรายังคงเดิมนะคะยกมาเขียนเหมือนเดิมก็คือเศษ15ส่วน2เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะคะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนคำว่ากลับเศษเป็นส่วนตรงนี้เราจะกลับเฉพาะตัวหารนะคะตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารนั่นเองเนาะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเขาก็เรียกว่าส่วนกลับใช่ไหมคะเศษ3ส่วน2ส่วนกลับของเศษ3ส่วน2ก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเรียบร้อยแล้วทีนี้ดูตัวเลขของเรานะคะเศษส่วนของเราตัวไหนตัดกันได้นักเรียนตัดได้เลยนะคะเพื่อที่เราจะคำนวณตัวเลขได้น้อยลง เราก็เอา3นะคะ3ตัด เนาะ3 1 3 3ขึ้นไปตัด15นะคะ3 5 15เนาะต่อไป2ก็สามารถตัด2ได้นี่2 1 2นะคะ2 1 2ก็เหลือแค่5คูณกับ1นะคะส่วนด้วย1หรือเท่ากับ5นั่นเองเนาะเศษ5ส่วน1นะคะเท่ากับ5เป็นคำตอบเพราะฉะนั้นการหารจำนวนคละหลักการง่ายๆเลยนะคะก็คือเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะแล้วเราค่อยจับมาหารกันใช้หลักการหารได้เลยนะคะก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะตัวหารก็กลับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองนะคะไม่ยากเลย โอเคเราไป หา นะคะ หาคำตอบเนาะของตัวอย่างต่อไปกันเลย เอาละค่ะเด็กๆในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะในหน้าที่ 53เนาะเด็กๆก็จะได้ หาส่วนกลับนะคะของเศษส่วนที่เขากำหนดให้มา เนาะยกตัวอย่างเช่นข้อที่1เศษ5ส่วน6นะคะส่วนกลับของเศษ5ส่วน6เราก็แค่เปลี่ยนนะคะจากเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองก็คือเศษ6ส่วน5นั่นเองนะคะข้อ1ใหญ่ตรงนี้ในหน้า53ให้นักเรียนหาส่วนกลับนะคะของเศษส่วนที่เขากำหนดให้มาอันนี้ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆต้องทำได้แน่นอน ทีนี้เราจะไปหา การหารกันบ้างนะคะทำโจทย์การหารกันบ้าง ต่อไปข้อ2ใหญ่นะคะให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหารเราไปดูกันเลยข้อที่1เนาะให้แสดงวิธีทำอันดับแรกเลยยกโจทย์มาเขียนเลยนะคะ3หารอยู่กับ เศษ1ส่วน2ต่อไป ข้อนี้นะคะหลักการหารทำยังไงเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะตัวตั้งยังคงเดิมนะตัวตั้งเป็น3เหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนของตัวหารนะคะก็คือส่วนกลับของเศษ1ส่วน2นั่นเองเนาะซึ่งส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ก็คือเศษ2ส่วน1นะคะหรือ2นะคะหรือ2ก็ได้นักเรียนเขียนแค่2ก็ได้ ต่อไปเวลาคูณนะคะก็จับ เวลาคูณทบทวนไปด้วยเนาะคูณจำนวนนับกับเศษส่วน จับจำนวนนับคูณกับ ตัวเศษนะคะ3คูณ2เป็น6นะคะก็คือ6ส่วน1หรือเท่ากับ6นั่นเอง นะครูเขียนให้ดูถ้านักเรียนไม่งงก็คือเขียนได้ผลลัพธ์เท่ากับ6ได้เลย ต่อไปข้อที่2นะคะ6หารอยู่กับเศษ2ส่วน3เหมือนเดิมเหมือนข้อที่1เลยลูกนะคะตัวตั้งของเรายังคงเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนของตัวหารส่วนกลับของเศษ2ส่วน3ตรงนี้ก็คือเศษ3ส่วน2นั่นเอง เราก็ใช้หลักการคูณ นะคะจำนวนนับคูณอยู่กับเศษส่วนเนาะเราก็จับจำนวนนับคูณอยู่กับตัวเศษนะคะส่วนด้วยตัวส่วนคงเดิมโทษทีตรงนี้เป็น3นะคะ จำนวนนับคูณกับ เศษ3นะคะส่วนด้วยตัวส่วนเดิม คูณกัน6คูณ3เป็น6 3 18ส่วนด้วย2นะคะเอา2ขึ้นไปหาร18ได้เท่ากับ9นะคะ9เป็นคำตอบข้อนี้โอเคนักเรียนน่าจะทำได้ข้อที่เหลือฝากไปเป็นการบ้านด้วยนะคะอันนี้เป็นการหารเนาะ ไปดูตัวอย่างอีกสัก2ข้อละกันนะคะ ในหน้าที่54นะคะแบบฝึกหัดน่าจะมีสัก10ข้อนะคะเป็นการหารหมดเลยเนาะแสดงวิธีทำหมดเลย มาดูตัวอย่างข้อที่5กับข้อที่6บ้างเป็นการหารระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วนเวลาเราหารระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วน หลักการเดียวกันเลยนะคะเด็กๆก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะคะกับเศษเป็นส่วนนั่นเองอันดับแรกนักเรียนยกโจทย์มาเขียนก่อนเศษ5ส่วน8หารด้วยเศษ1ส่วน2เท่ากับ เศษ5ส่วน8ตัวตั้งยังคงเดิม นะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็น คูณนะคะกลับเศษเป็นส่วน เนาะเศษ1ส่วน2ตัวหารเราหาส่วนกลับก็คือเศษ2ส่วน1นั่นเอง นะคะก็จะได้เป็น5คูณ2เป็น10นะคะ10ส่วน 8ก็จะได้เท่ากับ8ขึ้นไปหาร10นะคะทำให้เป็นจำนวนคละเนาะ8 1 8เหลือเศษ2ส่วน8ตรงนี้เราก็หาตัวเลขมาตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ2 1 2 2 4 8คำตอบของเราก็ได้เป็น1เศษ1ส่วน4เป็นคำตอบนะคะข้อที่5ต่อไปข้อที่6เศษ4ส่วน7นะคะหารอยู่กับ เศษ2ส่วน7บางคนอาจจะทำได้นะคะแต่ครูขอยกตัวอย่างอาจจะมีเพื่อนบางคนที่ยังงงๆยังไม่เข้าใจเราก็จะได้ทำความเข้าใจไปด้วย ต่อไปตัวตั้งยังคงเดิมเศษ4ส่วน7นะคะยกมาเขียนเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะกลับเศษเป็นส่วนของตัวหารก็คือเศษ เขาเรียกว่าส่วนกลับของเศษ2ส่วน7ก็คือเศษ7ส่วน2นั่นเอง ทีนี้ตัวเลขตรงไหนที่ตัดกันได้นักเรียนตัดได้เลยนะคะ2ขึ้นไปตัด4ได้เลย2 1 2 2 2 4 7ก็ตัด7ได้เลยเนาะ7 1 7นะคะ7 1 7ก็คำตอบก็คือ2เนาะเพราะเหลือแค่2คูณอยู่กับ1ส่วนด้วย1คูณ1ก็คือ2เศษ2ส่วน1นะคะคำตอบก็เท่ากับ2นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างนะคะครูยกตัวอย่างให้ไปหลายข้อแล้ว ข้อที่เหลือนะคะ มีเหลืออยู่แค่6ข้อเด็กๆฝากไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะในหน้าที่53เนาะเป็นการหาส่วนกลับง่ายๆแล้วก็เป็นการแสดงวิธีทำในการหาผลหารนะคะ ข้อที่1ถึงข้อที่10ข้อ2ใหญ่ ครูฝากไว้การบ้านไว้แค่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกทำนะคะเราจะได้เกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดใน Google Form ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเรื่องของการคูณการหารเศษส่วนเราจะได้คะแนนเยอะๆนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะรักษาสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 ด้วยนะคะเราจะได้รีบเปิดเรียนแล้วมาเรียนด้วยกันนะคะเร็วๆสวัสดีค่ะเด็กๆ